เวลาหมอเกตเดินออกไปข้างนอก งานไหนหรือว่าไปห้างไปอะไรก็ตาม ทุกคนจะบอกว่าแบบเหมือนมีแสงออกมาอะไรเงี้ยมันสว่างมาก ซึ่งมันไม่ได้เกิดจากความขาว มันไม่ได้เกิดจากความแบบขาวจนแบบ สีผิวยังไม่ใช่คือหมอก็เป็นคนผิวแบบโอเค สีผิวปกติเนี่ยแหละ แต่มันมีความใส มันมีความสว่าง มันมีแบบมันมีแสงออกมา มันมีออร่าออกมา กินตัวทับทิมที่มันเป็นออร์แกนิก เพราะนั้นสามารถดูงานผิวได้เลย ผิวที่ดีอ่ะบ่งบอกสุขภาพภายในที่ดี ก็ต้องเริ่มจากสุขภาพของลำไส้ ทีนี้ทำไมหมอเกตไม่ได้กินคอลลาเจน เพราะว่าคอลลาเจนไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของลำไส้ เช่นมีแก๊สเยอะ มีกรดไหลย้อน หรือมีภาวะอาหารไม่ย่อยท้องอืดบ่อยๆ อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กินวิตามินอะไรก็รู้สึกก็ยังอ่อนเพลียอยู่ หรือกินคอลลาเจนมันก็ยังแบบผิว drop ๆหมองๆอยู่ นั่นแปลว่าคุณไม่ดูดซึมหรือเปล่า คุณต้องกินวิตามินเกรดทับทิมออร์แกนิกแบบนี้ ตัว V24 เนี่ยมันจะมีวิตามินทั้งหมด 14 ชนิด รวมกับสารสกัดจากธรรมชาติอีก 4 ชนิด จริงๆ ตัวนี้แพงมากนะคะสำหรับสารสกัดธรรมชาติคือทับทิม rosehip sea buckthorn และแคนเบอรี่
ซึ่งไม่เพียงแค่ทำให้ผิวสวยกระจ่างใสไร้สิวฝ้ากระแล้วนะคะ ตัวทับทิมออร์แกนิกเนี่ยยังช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ โดยเฉพาะใครที่เลือดลมไม่ไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เป็นไมเกรนบ่อยๆ อ่อนเพลียไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง คิดอะไรไม่ออกมี brain fog หลงหลงลืมลืมตัวนี้ใช่เลย
พืชพันธุ์ธัญญาหารจากธรรมชาติจริงๆ ซึ่งปริมาณไม่ต้องเยอะนะ แต่มันดูดซึมได้จริง ต้องดูดซึมได้จริง ไม่งั้นจะกินทำไม การกินวิตามินเกรดนี้คำนวณมาให้แล้วว่าคุ้มค่า และเหมาะกับคนที่มีอาการอ่อนเพลีย เลือดไม่ค่อยไปเลี้ยงสมอง ติดคาเฟอีน อ่อนเพลีย ง่วงนอนง่าย คิดอะไรไม่ออก ตอนบ่ายๆง่วงนอน กินข้าวเสร็จง่วงนอน รวมถึงคนเป็นเลือดน้อยเลือดจาง พวกนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเลือดที่ไปเลี้ยงสมองอยู่แล้ว คนที่แบบเลือดหนืดเลือดข้นเห็นไหมเป็นเบาหวานหรือภูมิคุ้มกันตกบ่อยๆ เป็นหวัดบ่อย เป็นโควิดบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แปลว่าวิตามินที่เรากินอยู่เนี่ย มันไม่ได้สามารถดูดซึมได้จริงถึงเซลล์
มีทั้งแบบชงและแบบแคปซูลนะคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยค่ะ